Souvenirs Parfum Morning Green Grass กลิ่นตัวใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ของ Souvenirs ครับ สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ คลิปวิดีโอนี้ครับก็จะมารีวิวน้ำหอมนะครับ แล้วก็จะมาเปรียบเทียบน้ำหอมด้วยนะครับ กลิ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับจากแบรนด์ของ Souvenirs Parfum นะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับเขาก็ได้เปิดตัวออกมาทั้งหมด สาม กลิ่นด้วยกันเลยนะครับ ซึ่งกลิ่นนี้เป็นกลิ่นแรกที่ทางแบรนด์นะครับเขาอยากจะให้ผมมาทำคลิปรีวิวนะครับ แล้วก็ผมได้ทำคลิป First Impression น้ำหอมทั้ง สาม กลิ่นนี้ไว้ในช่องของพี่แบงค์เรียบร้อยแล้วนะครับเพิ่งถ่ายเสร็จไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วผมก็มารีวิวแยกของแต่ละกลิ่นให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม คลิปเลยนะครับ เพราะว่าทั้ง สาม คลิปนะครับผมก็จะมีน้ำหอมมาเปรียบเทียบให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะครับว่าแบรนด์ระหว่าง Souvenirs Parfum กับอีกแบรนด์หนึ่งเนี่ยที่ผมได้เตรียมมาเปรียบเทียบให้ทุกคลิปกันเนี่ยมันจะมีความเหมือนหรือมันจะมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ กลิ่นนี้มีชื่อว่า Souvenirs Parfum Morning Green Grass นั่นเองนะครับเป็น Eau de Parfum นะครับแล้วก็ขนาด สามสิบ มิลนะครับ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับแล้วก็ขนาด ห้าสิบ มิลนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะครับและล่าสุดนะครับเขาก็มีตัว tester แบบนี้ให้ทุกคนได้ลองกันด้วยนะครับขนาด สิบ มิลเนาะถ้าใครสนใจก็ผมจะทิ้งลิงก์ร้าน Souvenirs Parfum ไว้ตรง description ด้านล่าง แล้วก็ตรง top comment ด้านล่างให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กลิ่นนี้นะครับ inspire มาจากบ้านของ Creed Green Irish Tweed นะครับซึ่งผมยังไม่เคยลองตัวนั้นนะ แต่ว่าผมมีตัวมาเปรียบเทียบจากบ้านของ Alexandria ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกลิ่นนี้ก่อนครับ แล้วก็ช่วงสุดท้ายเนี่ยเราจะไปเปรียบเทียบกับน้ำหอม Alexandria กันนะครับ กลิ่นช่วงต้นของเขานะมันจะมีความสดชื่นแบบสดชื่นมากๆนะครับ แต่มันจะมีความซับซ้อนอยู่ด้วยนะครับ มันจะมีความ depth ด้วยตรงที่ว่ามันจะเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นดินดิน มันมีความเป็นหญ้า มันมีความเป็น watery ที่ไอ้กลิ่นดินดินตรงเนี้ยมันทำให้เป็นกลิ่นที่มีความเข้มข้นมากขึ้น มันเป็นกลิ่นที่ทำให้รู้สึกว่ามันมีความ intense บางอย่าง แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นดินที่เราแบบลงไปนั่งบนพื้นนะแล้วเราได้กลิ่นดินดินเราได้กลิ่นหญ้าๆอะไรแบบนั้นเลยนะ มันก็ค่อนข้างจะแบบให้ feel แบบนั้นมากๆนะครับ แต่ความสดชื่นตรงเนี้ยผมว่ามันก็ไม่ได้เยอะจนเกินไปนะ มันแบบไม่ได้เป็นกลิ่นที่โปร่ง หรือว่าไม่ได้เป็นกลิ่นที่สว่างจนเกินไปนะครับ ความเป็นมะนาว ความเป็นเลมอน ความเป็นเบอร์กามอตอะไรพวกนี้ครับ ผมว่ามันเป็นกลิ่นที่ทำได้ค่อนข้างจะดีกับกลิ่นดินดินกับกลิ่น watery ของเขา กลิ่น watery ที่มันให้อารมณ์แบบ sprinkle เวลาที่เราไปอยู่ในรั้วของมหาวิทยาลัย หรือว่าเราไปสวนสาธารณะต่างๆนะครับ มันก็จะมี sprinkle ใช่ไหมแล้วก็ sprinkle ตรงนี้มันก็จะเหมือนแบบรดน้ำต้นไม้ใช่ไหมครับ แล้วก็เวลาที่ sprinkle หรือว่าเวลาที่น้ำตรงนี้มันไปกระทบกับหญ้า แล้วเราได้กลิ่นประมาณนั้นนะครับ มันตีขึ้นมาให้มันเป็นกลิ่นประมาณนั้น เพียงแต่ว่ากลิ่นดิน กลิ่น earthy earthy ของน้ำหอมกลิ่นนี้ค่อนข้างจะชัด ซึ่งผมก็ค่อนข้างจะแปลกใจมากๆ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยที่ผมทำคลิป first impression กับพี่แบงค์เนี่ย ผมก็มีการที่จะแบบว่าได้น้ำหอมมาประมาณโหเกือบเกือบจะเกือบเกือบอาทิตย์กว่าแล้วมั้งครับ แล้วก็แบบเก็บไว้เลยอ่ะ ก็คือไม่ได้ดมเลย แต่ว่าผมต้องแกะกล่องน้ำหอม เพราะว่าผมซื้อขวดเต็มของ Sim Rose มาครับ ผมเลยต้องแกะกล่อง กล่องนั้นออกนะครับ แล้วก็เหมือนแบบแอบดมนิดนึงนะครับ แอบดมจากตัวสเปรย์ตรงนี้ซึ่งสเปรย์ตอนนั้นผมยังไม่ได้ฉีดเนาะก็จะได้กลิ่นที่มันมีความสดชื่นมากๆเลยแล้วก็จะได้กลิ่นเหมือนเราแบบอาบน้ำใหม่ๆอ่ะเราใช้สบู่หรูๆเราได้กลิ่นประมาณนั้นครับ เพียงแต่ว่าได้ฉีดจริงๆแล้วเนี่ยกลิ่นมันก็ค่อนข้างจะต่างกันพอสมควรเลยนะครับ แต่ว่ามันจะมีความใกล้เคียงกับสิ่งที่ตอนแรกที่ผมได้กลิ่นมากขึ้น เพราะว่ามันจะเริ่มเป็นกลิ่นที่มีความโปร่งมากขึ้นครับ จะเริ่มเป็นกลิ่นที่มีความสดชื่นมากขึ้นนะครับ ซึ่งผมก็ค่อนข้างจะชอบในการ develop กลิ่นของน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับ และกลิ่นนี้นะครับผมจะจับได้ถึงความเป็น floral ที่ชัดมากๆนะครับ อย่างตัว rose นะครับ อย่างตัว iris อย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นกลิ่นที่มันก็ไม่ได้หนักมากนะ มันจะเป็นกลิ่น floral ที่มาเรื่อยๆ มาจางๆ มันจะตัดกับโน้ตของเขียวๆ มันจะตัดกับโน้ตของ vetiver โน้ตแบบ earthy earthy เนี่ยได้ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับ ช่วยเสริมกันทำให้กลิ่นเนี่ยมีความซับซ้อนมากขึ้น แต่ก็ยังมีความใช้งานง่ายมากๆนะครับ ไม่ได้เขียวจนเกินไป มันเป็นกลิ่นที่ทำได้ค่อนข้างจะ smooth ความเขียวของเขาเนี่ยมันก็จะมีความสดชื่นด้วย ซึ่งผมรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบเขียวจนเกินไป หรือว่าเขียวแบบเขียวแบบคนแก่อะไรเงี้ยน้ำหอมกลิ่นนี้ไม่ใช่แบบนั้นเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นกลิ่นที่วัยรุ่นค่อนข้างจะใช้งานได้ง่ายมากๆ ใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์มากๆเลยนะครับ มาพูดถึงในเรื่องของวาระโอกาสกันบ้างนะครับ กลิ่นนี้ผมว่าหลากหลายสถานการณ์หลากหลายวาระโอกาสมากๆนะครับ ในช่วงกลางวันเนี่ยฉีดไปเรียนฉีดไปทำงานน้ำหอมกลิ่นนี้ถือว่าเหมาะมากๆนะครับ ฉีดไปพบลูกค้า ฉีดไปเข้าประชุม ฉีดไปงานพิธีการ ฉีดไปงานทางการในช่วงกลางวัน ฉีดไปแบบว่างานประชุมงานสัมมนาต่างๆ ผมว่ากลิ่นนี้ทำได้ค่อนข้างจะดี มีความหรูหรา แต่ก็มีการเข้าถึงง่ายด้วย มีความเข้าถึงง่ายด้วยนะครับ เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะวัยรุ่นด้วยอะไรเงี้ยผมว่าชีวิตในช่วงกลางวันค่อนข้างจะทำได้ครบหลากหลายสถานการณ์มากๆ และยิ่งถ้าคุณฉีดไปเดทหรือว่าคุณฉีดไปพักผ่อน คุณฉีดไปเที่ยวช่วงกลางวันอะไรเงี้ย ผมว่ากลิ่นนี้ก็ทำได้ดีเช่นกันนะครับ ดี เอ็น เอ กลิ่นของเขาเนี่ยมันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะใช้งานได้ง่ายอยู่แล้ว และเหมือน Souvenirs Parfum เนี่ยเขาทำให้ใช้งานง่ายขึ้นมาอีก แล้วก็ในตัวกลิ่นของเขาเนี่ยมีความซับซ้อน develop ไปจนถึงช่วง base note เลยนะครับ ซึ่งมันเป็นเหมือนแบบข้อดีของแบรนด์แบรนด์นี้มากๆนะครับ แต่ถ้าในช่วงกลางคืนผมว่ามันก็อาจจะไม่ตอบโจทย์กับการที่คุณจะฉีดไปเดทกลางคืน ฉีดไปเที่ยวกลางคืน หรือว่าฉีดไปงานพิธีการ ฉีดไปสังสรรค์กับเพื่อนช่วงกลางคืนอะไรเงี้ยน้ำหอมกลิ่นนี้ถือว่าตัดออกไปในช่วงกลางคืนได้เลยนะครับ ยกเว้นเสียแต่ว่าคุณจะฉีดเพื่ออยู่กับตัวเอง คุณจะฉีดเพื่ออยู่กับแฟน อยู่กับครอบครัวที่บ้านอย่างเงี้ยผมว่ามันจะเป็นกลิ่นที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจ เราได้กลิ่นแล้วเราอยากมีความแบบผ่อนคลาย เรารู้สึกแบบเออ feel good เมื่ออยู่กับบ้าน เมื่อเมื่ออยู่ที่บ้านเรากับแฟนกับครอบครัวเราอะไรประมาณนั้นมากกว่ากับน้ำหอมกลิ่นนี้ในช่วงกลางคืนนะครับ และในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ยังไม่ขอพูดถึงเรื่องของ performance ละกันเนาะ เพราะอันนี้เนี่ยผมอยากจะให้ทั้ง สาม กลิ่นเนี่ยมันคงความเป็น first impression ไว้อยู่นะครับ ผมอยากจะให้แบบว่าแค่ดมกลิ่นแล้วเราก็นึกภาพจินตนาการเอา นึกวาระโอกาสเอา นึกแบบอะไรต่างๆ ที่เรา นึกออกกับน้ำหอมกลิ่นกลิ่นนี้นะครับผมยังไม่อยากที่จะหยิบมาใช้แบบเต็มวันว่าผมจะรู้สึกยังไง ผมก็อยากจะรีวิวตามที่ผมนึกออก แล้วก็ให้มันมีความเป็น first impression อยู่ในทั้งหมด สาม กลิ่นนี้เลยนะครับ ถ้าสรุปเลยนะครับน้ำหอมกลิ่นนี้ผมว่าเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะวัยรุ่นมากๆนะครับมีความสดชื่นด้วย มีความ depth ด้วย มีกลิ่นที่ซับซ้อนด้วยนะครับ develop ถึงช่วง base ถึงช่วง dry down เลยนะครับถือว่าเป็นข้อดีของแบรนด์ Souvenirs Parfum มากๆนะครับถ้าใครถามว่าราคาขนาดนี้เนี่ยคุณจะไม่ซื้อได้ยังไง ผมก็ยังตกใจอยู่เหมือนกันถ้าคุณจะไม่ซื้อน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับเพราะว่าไม่ได้อวยด้วยมันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะดีมากๆ แล้วก็ช่วงต้นกลิ่นเป็นยังไง ผมอยากจะให้รอถึงช่วง base ถึงช่วง dry down เลย เพราะว่ากลิ่นของเขาเนี่ยมันจะมีการ develop ไปตลอดนะครับแล้วก็ในเรื่องของ performance ต่างๆ ผมเชื่อมั่นแบรนด์แบรนด์นี้มากๆว่าเขาจะติดทนทั้งวันแน่นอน แล้วก็คุณไม่จำเป็นที่จะต้องพกขวดแบบนี้ไปเติมระหว่างวันเลยนะครับและเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะได้หลากหลายวาระโอกาสได้หลากหลายสถานการณ์มากๆในช่วงกลางวันด้วยนะครับแถมติดทนนานด้วย ผมว่าแบรนด์แบรนด์นี้หรือว่าน้ำหอมกลิ่นกลิ่นนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับและน้ำหอมที่ผมจะมาเปรียบเทียบกันกับแบรนด์ของ Souvenirs Parfum Morning Green Grass กลิ่นนี้นะครับก็คือกลิ่นจากบ้านของ Alexandria นั่นเองนะครับ The Irish Gentleman นะครับกลิ่นของ The Irish Gentleman นะครับมันจะมีความสดชื่นของตัวเลมอนของตัวเบอร์กามอตที่มันจะพุ่งออกมามากกว่านั่นเองนะครับความเป็น watery น้อยพอสมควรนะครับในช่วงแรกนะความเป็นดินดินความเป็น earthy earthy เนี่ยมันแทบจะไม่มีเลยนะครับในกลิ่นของ The Irish Gentleman นะครับมันจะมีความสดชื่นที่เราจับได้ดีมากๆนะครับมีความสดชื่นมากกว่า Morning Green Grass นะครับมันเหมือนจะเป็นกลิ่นที่ติดแห้งๆมากกว่านะครับเมื่อถ้าเทียบกันสองกลิ่นนี้แล้วนะผมว่า Morning Green Grass เนี่ยเราจะจับได้ถึงความเป็น watery จะจับได้ถึงความเป็น earthy ที่มันเป็นดินที่แบบว่าเหมือนโดนรดน้ำต้นไม้แล้วอะที่มันจะเป็นดินที่แบบว่ามีความชุ่มชื้นชุ่มชื้นหน่อยครับ Morning Green Grass จะมีประมาณนั้นนะครับแต่ว่าตัวของ The Irish Gentleman เนี่ยผมแทบจะไม่รู้สึกถึงความเป็น watery เลยเมื่อเทียบกับกลิ่นนี้นะที่ผ่านมาผมอาจจะพูดว่ากลิ่นนี้มันมีความชุ่มชื้นใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเมื่อเทียบกันสองกลิ่นนี้ผมว่ากลิ่นของ The Irish Gentleman เนี่ยไม่มีความชุ่มชื้นแบบ earthy หรือว่ามีความ watery สักเท่าไหร่นะครับแต่ช่วงต้นมันจะเด่นในตัวของเลมอนจะเด่นในตัวของเบอร์กามอตที่แบบสดชื่นเหมือนเราแบบพุ่งออกมาเออมันประมาณนั้นมากกว่านะครับและถ้าพอผ่านไปเรื่อยๆนะครับกลิ่นของ The Irish Gentleman นะครับมันแค่จะมีความเป็น floral ที่มากขึ้นนะครับมันจะมีความเป็น floral นวลๆละมุนมากขึ้นแต่ก็ถือว่าใช้งานง่ายพอๆกันเลยนะครับซึ่งถ้าถามว่าสองกลิ่นนี้เหมือนกันไหมผมว่าไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นนะครับกลิ่นของ Morning Green Grass นะครับมันจะมีความซับซ้อนมากกว่ามันจะเหมือนแบบมีรายละเอียดของตัวกลิ่นที่มากกว่านะครับแล้วก็ในเรื่องของการ develop กลิ่นต่างๆผมว่า Morning Green Grass จาก Souvenirs Parfum ทำได้ดีมากกว่านะครับแล้วก็ในเรื่องของราคา ผมว่าเขาทำได้ดีมากกว่า และก็ในเรื่องของการติดทนนานต่างๆนะครับ Morning Green Grass เขาเป็น Eau de Parfum นะครับ แล้วก็ Alexandria The Irish Gentleman นะครับเขาเป็น Extrait de Parfum นะครับ มันก็จะมีการติดทนนานที่ใกล้เคียงกันนะครับ เพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่ากลิ่นของในตอนนี้นะ กลิ่นของ Morning Green Grass ซึ่งเป็น Eau de Parfum เนี่ยเขาจะกระจายตัวได้ดีมากกว่านะครับ เพียงแต่ว่าการติดทนนานอย่างเงี้ยด้วยความที่เขาเป็นน้ำหอมสดชื่นทั้งสองกลิ่นด้วยก็ตามแต่ว่ามันเป็นความเข้มข้นที่ค่อนข้างจะสูงเนาะผมก็เลยคิดว่า สอง กลิ่นนี้สามารถติดทนบนผิวคุณได้ตลอดทั้งวันนะครับ อยู่ที่การกระจายตัวแหละว่า สอง กลิ่นนี้มันจะกระจายตัวบนผิวของคุณเนี่ยได้มากได้น้อยขนาดไหนนะครับ และถ้าถามผมนะว่าผมชอบกลิ่นไหนมากกว่ากันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่ชี้ชะตาเลยนะครับว่ามันจะออกไปในทิศทางไหนเนาะซึ่ง ดี เอ็น เอ กลิ่นแบบ Creed Green Irish Tweed อย่างเงี้ยผมก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยอยากจะหยิบมาใช้ในชีวิตประจำวันสักเท่าไหร่ เพราะว่ากลิ่นอย่าง Davidoff Cool Water นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะแบบไม่ค่อยโอเค แล้วก็ไม่ค่อยชอบกลิ่นแบบนั้นสักเท่าไหร่ มันเป็นน้ำหอมที่ราคาดีก็จริงราคาถูกก็จริงเพียงแต่ว่ากลิ่นมันไม่ค่อยเหมาะกับวัยรุ่นสักเท่าไหร่ มันอาจจะเหมาะกับคนที่เริ่มทำงาน เริ่มเข้าวงการน้ำหอม หรือว่าคนที่ต้องการน้ำหอมที่มีความสดชื่นใช้งานง่ายๆ ใช้งานได้ทุกวันอ่ะผมว่ามันตอบโจทย์กับบุคคลแบบนั้นมากกว่านะครับ เพียงแต่ว่ากลิ่นที่เขามีความวัยรุ่นลงมาหน่อยเนี่ยอย่างเช่นกลิ่นเนี้ย Alexandria The Irish Gentleman กลิ่นเนี้ยผมว่ามันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะวัยรุ่นมากๆ แล้วก็ตัวผมเองช่วงหลังที่ผมใช้มากขึ้นเนี่ยผมก็รู้สึกค่อนข้างจะชอบกลิ่นนี้มากขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่าเมื่อมาเจอกับกลิ่นของ Souvenirs Parfum Morning Green Grass กลิ่นนี้แล้วเนี่ยผมก็ค่อนข้างจะประทับใจในกลิ่นของเขา และก็อย่างที่ช่วงต้นที่ผมบอกไปนะครับว่ากลิ่นที่ผมได้ดมจากอันเนี้ยก่อนที่ผมจะมาฉีดในวันนี้นะครับ ผมรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างจะแตกต่างกันพอสมควร และผมค่อนข้างจะประทับใจกับการ develop กลิ่นของเขาถึงช่วง base ถึงช่วง dry down ไปเลย หรือว่าการพัฒนากลิ่นต่างๆ ในตัวของกลิ่นจนมามาถึงช่วง dry down แล้วเนี่ยผมค่อนข้างจะประทับใจ แล้วก็ในตัวกลิ่นของเขาที่ผมก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเป็นกลิ่นที่ earthy หรือว่าเป็นกลิ่นดินๆที่มีความชุ่มชื้น มีความสดชื่นน้อยลงมา และดันในกลิ่นของ floral ในช่วง base และกลิ่นของความเป็น earthy earthy ซึ่งมันมาในช่วงแรกเนี่ยมันยังอยู่อะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าค่อนข้างจะประทับใจกับกลิ่นนี้มากขึ้น แต่ถ้าต้องเลือกจริงๆอ่ะผมไม่สามารถเลือกได้ในคลิปวิดีโอนี้ครับว่าผมจะชอบกลิ่นไหนมากกว่ากันนะครับก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับคนที่ปูมานานเลยเนาะ <laughs> ผมพูดปูมานานเนาะก็คิดว่าน่าจะมีตัวไหนที่ชนะใช่ไหมแต่ว่าไม่ใช่นะครับผมรู้สึกว่าสองกลิ่นนี้มันสามารถสลับกันใช้ได้นะครับด้วยความที่ถ้าคุณชอบกลิ่นที่มีความสดชื่นมากกว่าหน่อยเนี่ยแล้วคุณเป็นคนที่ไม่ชอบกลิ่นที่มีความ earthy หรือว่าไม่ชอบกลิ่นที่มันแบบแบบมีความ floral ที่มันชัดเจนจนเกินไปอ่ะผมว่ากลิ่นนี้กลิ่นของ Alexandria The Irish Gentleman จะเหมาะมากกว่า เพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะสดชื่น มากๆนะครับ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ช่วงหลังเนี่ยถ้าใครที่ไม่ชอบโน้ต floral เนี่ยคุณน่าจะชอบได้ง่าย เพราะว่า floral ในช่วงหลังของเขาไม่ได้เยอะอะไรเลย แล้วก็กลิ่น earthy earthy กลิ่นดินๆของเขากลิ่น woody ของเขากลิ่น vetiver ของเขาเนี่ยก็ไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นนะ เพราะฉะนั้นกลิ่นนี้ถือว่าใช้งานได้ง่ายมากกว่า แล้วก็ดูมีความเป็นวัยรุ่นมากกว่านะครับ แต่ว่าถ้าคุณต้องการน้ำหอมที่มีความ depth ที่มีความ intense ในตัวของกลิ่น และมีกลิ่นความแตกต่าง ระหว่างกลิ่นของ Alexandria The Irish Gentleman นะครับ หรือว่า Davidoff Cool Water อะไรเงี้ย ซึ่งผมแทบจะตัดตรงนั้นออกไปได้เลยนะครับ คุณน่าจะชอบกลิ่นนี้มากกว่า เพราะว่ากลิ่น earthy ของเขากลิ่นดินๆที่มีความชุ่มชื้นแบบเย็นๆด้วยอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยมันก็ค่อนข้างจะทำงานของมันได้ดีนะครับ และวัยรุ่นผมว่ากลิ่นนี้ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะ ด้วยความที่ช่วงหลังนะครับกลิ่น earthy ของเขาเนี่ยมันก็เริ่มจะจางลงแล้วนะครับ แล้วก็ดันกลิ่นในตัวของ floral ที่มันชัดเจนค่อนข้างจะมากขึ้นอะไรเงี้ย ผมเลยรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะมีความภูมิฐาน มีความหรูหรา มีความดูโต แต่ถ้าคุณเป็นวัยรุ่น ผมว่ามันจะเสริมบุคลิกของคุณให้ดูมีความมั่นใจมากขึ้น ดูมีความ up class ขึ้นมามากขึ้นกับน้ำหอมกลิ่นนี้เมื่อคุณได้ใช้มันนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าในคลิปคลิปนี้ผมไม่สามารถเลือกได้ว่าผมจะชอบกลิ่นไหนมากกว่ากัน เพราะว่าแต่ละกลิ่นเนี่ยมันมีความแตกต่างในตัวของมันเอง แล้วก็มีเอกลักษณ์ในตัวของมันเอง ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นน้ำหอมที่โคลนน้ำหอมตัวเดียวกันก็คือ Creed Green Irish Tweed ก็ตามนะครับ นี่ก็เป็นการรีวิวน้ำหอมแล้วก็เปรียบเทียบน้ำหอม สอง กลิ่นที่ผมมาแชร์ในวันนี้นะครับ ก็อยากจะฝากน้ำหอมดีๆ น้ำหอมคุณภาพจากแบรนด์ของ Souvenirs Parfum แล้วก็ในเรื่องของราคาเนี่ยผมว่า very good มากๆนะครับ ก็อยากจะฝากให้ทุกคนได้ลองเข้าไปติดตามกันดูเนาะ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปสอบถามจากเพจของ Souvenirs Parfum ได้ทั้งใน Instagram แล้วก็ทั้ง Facebook เลยนะครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยละกันครับ คุณเคยลองทั้งสองกลิ่นนี้ไหมนะครับ ผมก็อยากจะแนะนำให้คุณไปลองทั้งสองกลิ่นนี้มากๆเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ที่สำคัญเลยนะครับก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ